สวัสดีครับเพชรศิลาครับอ่าเป็นไงบ้างวันนี้ลดเท่าไหร่น้องชาย
ครับ สองปอนด์ครับ
อ่าวันนี้ก็ลดเกือบเกือบกิโลไม่มีปัญหานะเพราะว่าปล่อยขึ้นมาร้อยสิบแปดละ
ไม่มีครับ
ร้อยสิบห้าตอนนี้ยังไหวไหมหรือ เหนื่อย
ยากครับ
เหนื่อยร้อยสิบแปดดีกว่านะเด็กกำลังโตไม่ต้องไปคุมอะไรมาก
เหนื่อย สิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดได้ อ่าต่ำกว่านี้ปอนด์หนึ่งได้แล้วการเตรียมตัวซ้อมมากี่วันน้องชายไฟนี้
เร่งๆมาสองอาทิตย์ครับ
ครับซ้อมอยู่วอุรุชา
ครับ
พี่ฟิวดูแลเป็นไง
ก็ดูแลดีครับ
อ่าปลาสลิดเป็นไงอร่อยไหมโอ้เนื้อสุดยอดเลยนะแล้วทวนเชิงกับใครบ้างอะตอนเนี้ย
อะไรครับ ก็มีอาจารย์พรมงคลครับ
ครับเทรนเนอร์เราแล้วใครอีก
ก็นี่น้องฮามี
การนักมวยในค่าย
เหนือศิลาครับ
อ่าพี่ชายเรา
ครับ แล้วก็มี ฝรั่งคนหนึ่งครับไมเคิล
ครับ อืม ฝรั่งนี่มาชกมวยเมืองไทยเหรอ
ชกเลิกแล้วครับ
เลิกไปแล้ว
แล้วมามาช่วย
ช่วยปั้มช่วยอะไร
ครับ
ครับร่างกายสมบูรณ์เนาะไฟนี้
ครับ
เคยดูปืนกลไหมเป็นไง
เคยครับ ฝีมือครับ
เออทรงคล้ายๆกันนะแต่เขาจะหนัก
ครับ
เรานี่จะคล่อง
ครับ
รวดเร็วว่องไว นะครับทุกอย่างพร้อมหมดละไปปล่อยตอนนี้เท่าไหร่
พร้อม ห้าสิบเจ็ดครับห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ครับไม่เกินห้าแปดเนาะ
ครับ
เราคนจากจังหวัด
อุดรครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้าง
ทูครับร้อยแปดแล้วก็ ดับเบิลยู พี เอฟ ร้อยแปดแล้วก็
อ่า
แต่เสียไปแล้วครับทูร้อยสิบห้าครับ
ทูร้อยสิบห้า สามเส้น
ครับ
อ่าแชมเปี้ยนสามเส้นเลยเอาฝาก เอฟ ซี ของเราหน่อยครับเพชรศิลา
ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ไฟนี้มาเต็มที่ครับ
โอเคต้องกู้ชื่อนะ
ครับ
โอเคนี่คือเพชรศิลาครับ สิบวิน้องชายสวัสดีครับ
ลืม ใส่แกงก่อนได้ไหม
อ่าอะไรนะครับ
ใส่แกงก่อนได้ไหม
ได้ดิได้ดิครับ
นอนจนถึงแล้ว
เอ้ยต้องแบบนี้อ่ะเผื่อจะมี เอฟ ซี เพชรที่สาม เป็นกลเป็นไงบ้างวันนี้มาสอบได้เท่าไหร่เมื่อกี้เห็นมาสอบละ
สวัสดีครับ ร้อยสิบเก้าครับ
ก็ลดปอนด์หนึ่ง
ครับผม
เป็นไงบ้างช่วงนี้ธุรกิจพระเราหรือว่าสต็อปไปก่อน
หยุดแล้ว
หยุดเลยใช่ไหม
ออกมวยอย่างเดียวครับ
เอาชกเสร็จแล้วไปไลฟ์สดไม่ได้เหรอ
ถ้าชกเสร็จชกเสร็จได้อยู่ครับ
อ๋อได้อยู่
แต่ว่าถ้ามีรายการก็คือหยุดเลย
อ่าหยุด
เพราะว่าชกเสร็จกลับไปลูกค้ามันก็หายหมดแล้ว
เฮ้ยจริงปะ
เราไม่ได้ไลฟ์ตลอดคนก็
อ๋อคนลืมคนลืม
ไปเพจอื่นไปอะไรเงี้ยคน
อ๋อครับอ่ะตอนนี้ก็เอาดีในเรื่องของมวยก่อนดีกว่า
ครับ
ปืนกลกลับมาไฟท์หนึ่ง
ครับ
ก็แพ้กุมารดอยวันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
อ๋อวันนั้นก็น้ำหนักนี้เลยแต่ดูมันยังมันยังไม่เข้าที่นะวันนั้น ดูแบบร่างกายยังไม่ต่อเนื่องแต่วันนี้ ร้อยสิบแปดก็น่าจะ สบายละ มาร้อยสิบเก้าเนาะซ้อมเป็นไงซ้อมกี่วันไฟนี้น้องชาย
ซ้อมเยอะนะพี่เพราะว่าที่แรกผมมีรายการวันที่ สิบสามอ่ะ
ครับ
กับ
ตอนแรกขึ้นกับใคร
ที่แพ้น็อกเสาโท
อ๋อตอนแรกจะอ๋อตอนแรกเพชรอนุวัฒน์
แล้วผมเหยียบตะปู
อ๋อวิ่งวิ่งเหยียบตะปูซะ
ครับ
เลยถอน
ปูล่ามคอหมา
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยหรือตอนนี้ปกติแล้ว
ก็แล้วก็ ปกตินะครับก็พักไปประมาณอาทิตย์กว่าหายหายแล้วก็กลับมาซ้อมแล้วก็ขึ้นรายการต่อเลย
อ่า ครับ อ่าโหเจอมวย
เพราะว่าได้ได้ต่อเนื่องเลย
เจอมวยที่แบบถูกที่ถูกเวลาเลยตอนนี้
ต้องมาใส่นี้ใส่
เจอเพชรศิลา
นวดให้มันแห้งแล้ว
ไม่เคยเจอกันอยู่แล้วเนาะ อ่ามวยซ้ายหลังๆเราเจอใครบ้างอะ มวยซ้ายนึกออกไหม มีไหม
นี่
เฮ้ยไม่ค่อยมีเหรอ
นี่ยุคก่อน
เพชรสุพรรณใช่ไหมเมื่อก่อน
ๆพันนี่มันฉาย
เจอเพชรสุพรรณเป็นไง
ฉลอง ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ
อ๋อเจอเพชรสุพรรณนี่ผัดแพ้ไปชนะเจอมาสองไฟท์ เจอมวยซ้ายมวยขวาเราเป็นไงมันมันแตกต่างกันเยอะไหม
ก็เยอะพี่ความเคยชินมันจะเจอมวยขวามากกว่า
ใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคู่ชกและคู่ซ้อมมวยขวามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วซ้ายก็อาจจะยากกว่าหน่อยนึง
ใช่
แต่ร้อยสิบแปดปืนกลเป็นไงน้ำหนักนี้ชอบไหม
ชอบครับ
น้ำหนักน่าจะโอเคแล้วเนาะ ตัวเยี่ยมเลยนะครับ
ดิมึงเอาเสื้อมึงให้กูถ่าย
ตอนนี้ปืนกลไปปล่อยประมาณกี่กิโลกรัมครับ
สี่อะไรครับห้าแปดครึ่งครับ
ห้าแปดโอ้เท่ากันเลย เท่าคู่ชกเลย ปืนกลฝาก เอฟ ซี นิดนึงครับสั้นๆเลย
ก็ฝาก เอฟ ซี ปืนกลตอสุรัตน์แล้วก็ค่ายตอสุรัตน์นะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ ครับอ่าคู่เอกช่วงแรกช่อง True for You ครับนี่คือปืนกลครับคู่เอก